เจ้าหน้าที่กู้ภัยปาเลสไตน์ช่วยกันลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากซากความเสียหายในเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซาหลังจากพื้นที่ดังกล่าวตกเป็นเป้าโจมตีของอิสราเอลนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังช่วยกันค้นหาและกู้ร่างของเด็ก เก้า คนที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังหนึ่งหลังอิสราเอลเปิดการโจมตีทางอากาศโดยหน่วยงานป้องกันพลเรือนปาเลสไตน์เปิดเผยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของกุมารแพทย์หญิงในกาซาค่ะซึ่งความรุนแรงส่งผลให้ลูกของเธอ เก้า คนจากทั้งหมด สิบ คนเสียชีวิตในคราวเดียวกันส่วนลูกอีกหนึ่งคนและสามีได้รับบาดเจ็บซึ่งขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หน่วยงานด้านสาธารณสุขในกาซาเปิดเผยว่าในบรรดาเด็กๆที่เสียชีวิตมีอายุตั้งแต่ เจ็ด เดือนจนถึง สิบสอง ปีขณะที่กุมารแพทย์หญิงคนดังกล่าวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเนื่องจากขณะเกิดเหตุเธอกำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ กองทัพอิสราเอลระบุว่าอากาศยานของกองทัพได้โจมตีผู้ต้องสงสัยหลายคนในเมืองคานยูนิสและยืนยันว่าก่อนเปิดปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ดังกล่าวกองทัพได้มีการอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยแล้ว